ไปเกี่ยวข้าวครับพี่น้องครับมื้อนี้ มีโอกาสไปทดสอบเกลียวดันอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับให้พี่น้อง FC ชายน้อยเบิ้งน้ำนะครับสำหรับผู้ที่ เอาไป ติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับ ครับพาพี่น้องมาเบิ่ง รถเกี่ยว <coughs> ชายน้อยนะครับ เกี่ยวเขา ว่าล่มกับบ่ล่มครับพี่น้องครับ แต่ว่าน้ำนี่ หลายเลยครับพี่น้องครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ น้ำนี่ มิดแท็กเลยครับ เกี่ยวนี่ค่อนข้างสิยากนะครับ รถนี่เขา เดินเร็วนี่ก็นี่ครับต้นเขานะครับ มันน้ำนะครับน้ำมันสิไปพัดต้นเขา ล่มลงใส่น้ำเลยนะครับ พี่น้องครับ น้ำปีนี้ค่อนข้างหลายครับ ใช้กล้องนี่เว้นเอาไว้เท่ากันนะครับมองนี้นะครับ เพราะว่ามีความเสี่ยงอาจสิจม ครับเกี่ยวยากครับพี่น้องครับ เขาก็บ่ถือว่างามปานใดครับ มาครับตอนนี้ เกี่ยวเขาลมทดสอบ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เกี่ยวดันอูประสิทธิโชคการช่างนะครับ รุ่นเกี่ยวดันลั่นทุ่งครับพี่น้องครับ เกี่ยวเขาลมแล้วก็มีน้ำคือเก่าครับพี่น้อง น้ำไหลคือเก่านะครับ พี่น้องท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะครับ สำหรับการติดตั้งเกลียวดันของอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ ราคาอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ ราคา พร้อมติดตั้งพร้อมเลยนะครับ รับประกันอีกปีหนึ่งนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเกี่ยวเขาแบบนี้ครับพี่น้อง พี่น้องท่านไหนนะครับที่เจอปัญหา พันแน่แค้นแน่นะครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดใส่เกลียวดันเข้าไปแล้วนะครับก็สิ หมดปัญหานะครับ รถคันนี้ใส่เกลียวดันแล้วก็ ทดสเตอร์นะครับ ตู้นี่ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดให้เบานะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้นี่นะครับให้น้อยๆครับพี่น้องครับ ถ่ายให้เบิ่งแบบ บ่ตัดต่อนะครับ เดี๋ยวเอาให้จบให้นี่นะครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ ถ้าเกิด เฮาใส่ไปนะครับรถเฮาเกี่ยวได้แบบนี้นะครับ ไปงานแน่นอนครับ รถเฮา บ่ต้องหยุดนะครับ นี่ครับเกี่ยวเขาล้มนะครับพี่น้องครับเนี่ย ถ้าเกี่ยวเขายืนเนี่ย ดันสุดครับ ดันสุด control นะครับ พี่น้องนะครับ อยากให้รถของพี่น้องเองนะครับเกี่ยวได้แบบนี้นะครับก็ต้องเกี่ยวดันนะครับ เกี่ยวดันทดสเตอร์นะครับ ของอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ ก็อธิบายหลายนะครับพี่น้องครับให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับ ให้นี่บ่ได้ตัดต่อนะครับพี่น้องครับ ให้เบิ่งแบบสดๆเลยนะครับ แบบ บ่มีการตัดต่อนะครับ ฟางลงกลางร่องก็เฮ็ดเอาครับ รถใหม่ๆ นะครับ ตัดก้น ครับ มีสายโทรเข้าครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบไปแค่นี้ก็แล้วกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ